ออกไป
อะไร เอ๊ะ
ออกไป กรุณาออกไป
คุณเป็นอะไรไป
นี่ไม่จำเป็น โปรดออกไป ฉันจะโดน
พระองค์ที่สูงส่ง
อะไร ทำไมเธอถึงไม่โกรธ ความภาคภูมิใจของเธอควรจะถูกทำลายอย่างแน่นอน
จนถึงตอนนี้มีเหตุผลที่น่าเสียใจไม่กี่อย่างที่ฉันได้กระทำต่อ พระองค์
อะไร เสียใจอะไร การกระทำที่ผิดพลาดทั้งหมดที่กระทำต่อฉันนั้นไม่มากไปกว่า เหตุการณ์ที่น่าเสียใจอะไร พยายามจะพูดอะไร ทำไมคุณทำเช่นนี้
ฉันควรจะเป็นคนถามว่าทำไมคุณถึงทำแบบนี้ คุณมักจะอิจฉาเลดี้เซลีนาคนที่เรารับใช้เสมอ
ถูกต้อง ฉันเคยเป็น เป็นเวลาหนึ่งวัน ไม่สิ หนึ่งชั่วโมง หรือแม้แต่สองสามนาทีก็ไม่เป็นไร ฉันปรารถนาที่จะได้รับความรักเหมือนเซเลน่า แต่ตอนนี้ฉันรู้แล้ว พวกเขาไม่เคยกังวลเกี่ยวกับฉันอย่างแท้จริง ถ้าวันนั้นมาถึง
วันนี้เราจะให้บริการคุณโดยเฉพาะฝ่าบาท เราจะอาบน้ำให้คุณเหมือนที่เราอาบน้ำให้เลดี้เซเลนา และเราจะเสิร์ฟอาหารเลิศรสให้คุณ
พ่อ เซเลน่า และทุกคนที่เกี่ยวข้องกับพวกเขา ฉันไม่ต้องการเห็นพวกเขา
ถูกต้อง อาจเป็นเพราะคุณเคยโดน คุณกระดิกหางแม้จะใช้เหยื่อเพียงเล็กน้อยก็ตาม เหมือนลูกสุนัขที่ถูกทิ้ง
พ่อที่น่าละอายที่สูญเสียการต่อสู้เพื่อบัลลังก์ แม้ว่าจะได้รับมรดกทางสายเลือดโดยตรงแล้วก็ตาม สิทธิ์ของชนชั้นสูงและการกดขี่พ่อแบบนั้น
เอ๊ะ อะไร เจ้าหญิงอิมพีเรียล คุณเพิ่งตื่นนอนดูเหมือนว่าคุณยังไม่ได้รวบรวมสติของคุณ ถ้าคุณทำแบบนี้คุณจะต้องเสียใจภายหลังอย่างแน่นอน
บอกว่าฉันจะเสียใจภายหลัง คำพูดนั้นสง่างามแต่ก็ไม่ได้เป็นคำขู่ หากนี่คืออดีตของฉันจะต้องกลัว ภัยคุกคามนี้ไม่มีอะไรเทียบได้กับความน่ากลัวของสิ่งนั้น เจ้าหญิงอิวานย่า ฉันจะไม่เปลี่ยนใจ กรุณาออกไป สถานะของคุณไม่สบายใจ ไม่งั้นฉันจะออกจากห้องเอง อย่างแรกเลย ห้องนี้ไม่ใช่
คุณไม่สามารถ
เอ๊ะ
ฉันขอร้องคุณได้โปรดอย่าไป ถ้าท่านจากไปฝ่าบาทเราจะอยู่โดยลงโทษหนัก เอ๊ะ
ลงโทษอะไร โดยใคร บุคคลเดียวที่สามารถลงโทษสุภาพสตรีจากตระกูลสูงศักดิ์ที่นับถือได้คือ พ่อเหรอ เขากำลังทำอะไรอยู่นี่ จากนั้นเลดี้เวลคุณแนะนำอะไร
คุณทำไม่ได้
ตามคำสั่งของจักรพรรดิ วิญญาณเดียวไม่สามารถรับอนุญาตให้เข้าไปได้
เอ๊ะ อะไร อะไรเกิดขึ้นที่นี่คืออะไร ทำไม เธอมาอยู่ในห้องของฉันทำไม ดี ฉันจะดูแลมันเอง
เอ๊ะ
ออกไป ฉันไม่รู้ว่าพ่อคิดอะไรอยู่ แต่ห้องนี้ไม่ใช่ของคุณ มันไม่ใช่
แต่ฉันไม่กลัว ฉันยอมจำนนต่อชะตากรรมของฉัน แต่คิดว่าร่างกายของฉันจะสบายมาก
นี่คืออะไร คุณจริงจังกับฉันหรือไม่ สิ่งนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้ ทำไมคุณไม่ตอบฉัน เอ๊ะ คุณ เจ้าหญิงเซเลน่า เอสเธอร์ อะไร